จุงจุงนี่ถือว่าเป็นนักร้องปะ
มีเพลงมีเพลง
โอ้ย เพลง
อ๋อ
อยู่ด้วยกันดังท้องฟ้ากับแสงดาวนี่เพลงใหม่
นี่เพลงใหม่
ได้พี่จุงพี่จุง
เออ เออ
เพราะว่าเมื่อกี้ทักไปถามว่าทำอะไรอยู่ทักหายเฉยมันโทรมาไม่หยุดเลย
เออ เมื่อกี้ใช่ไหมอันนี้เหรอ
มันโทรมาอยู่นั่นแหละจะโทรเอง
มันแบบต้องมีประเด็น
เออเขาว่าทำอะไรกัน
มีประเด็น
ทุกครั้งที่ทักไปถามว่ามึงโทรมาเลย
เอาเหรอ
ไม่ทำอะไรเลยโทร
เอาเหรอ
เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบพิมพ์แบบชอบคุย
เลิก
เลิก
โอ้โหดูภาพ
ง่ายนะเออแต่
เหมือนเหมือน
เหมือนจับวาง
เหมือนจับวางเหมือนจับวาง
ยาวๆฝั่งนี้สั้นๆฝั่งนี้
เลิก
ฉันรู้ละ
เลิกขั้นสั้นเลยเลิก
อ่ะอ่ะ
เออเลิกพูด เลิกยุ่ง
เลิกแล้วค่ะ
แล้วมัน
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
แล้วจุงมันพูดบ่อยด้วยนะคำนี้
เอาจริงเหรอเอาแล้ว
ครับ
มึงอีเจมันมีคนอื่นนะมึงกูทำยังไงดีอ่ะ
อะไรนะ
มึงอีเจมันมีคนอื่นอ่ะกูทำไงดีอ่ะ
กรีดกรีดก่อนหนึ่งสองสาม
กูจะไปต่อหรือกูจะทำยังไงดีวะมึง
กรีดก่อนกรีดก่อนหนึ่งสองสามโอเค เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่อยากไปต่อแล้วทำไงดีอ่ะ
แล้วเขาไปมีที่ไหน
คือกูเจอเว้ยแบบว่าเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเจออ่ะมึงคือกูเอาไงดีอ่ะคือจะไปต่อดีป่ะหรือเอาไงไม่เอาแล้วดีป่ะ
ลองถามเขาก่อนไหม
มึงไม่เอาเราได้ป่ะแบบพอเลยพอเหอะ มึงช่วย
เออ
ช่วยวิธีคิดที่กูจะโทรไปบอกหน่อยดีทำไงดีอ่ะแบบมึงกูจะพูดยังไงดีอ่ะ
ใช่พูดเลยว่าแบบเธอเราจับได้นะเราเรารู้สึกว่าไม่โอเค
เราเราพูดเราเราจะเราบอกเลยดีป่ะบอกว่าแบบ
เรา ไม่ไม่โอเคแล้วเราให้โอกาสเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่ไม่ไม่อยากไปต่อเลยจริงๆแล้วแบบเราให้เราให้โอกาสเธอแล้วแต่เธอแบบทำอย่างนี้กับเราได้ไงไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวแล้วอะเรารู้สึกว่าเราไม่เราไม่คู่ควรกับอะไรแบบเนี้ยเราแบบดีมากเราเราทำดีมาโดยตลอดอะ
ต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะแบบปกติเขาแบบไม่อยู่ด้วยกันต่อแล้วเขาต้องพูดคำว่าอะไร
ไม่เอาพอก่อนได้ไหมอยากหยุดค่ะอยากอยากหยุดแต่คืออยากหยุดอะอย่าบอกว่าอยากอย่าบอกว่าแบบหยุด
คำตรงๆ
พักก่อนได้ไหม
เขาพูดกันว่าอะไร
หมดเวลา กรีดออกมา จงจงอยู่ในรายการรับสายผมหน่อย ขออนุญาตถ่ายนะลูกนะ
ผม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 ประเด็นหัวผมคืออะไรรู้ปะเจ๊เจ๊กูอกหักแล้วทำไมเจ๊มาโทรหากู
เอากูโทรหามึงไม่ได้เหรอ
โทรหาได้โทรหาได้วันนี้ผมอารมณ์ดีมาก
แต่เขาแบบพูดให้คำตอบดูจริงนะเพราะเป็นอย่างนี้แหละ
มีสติ
คือไม่ได้ไปยุว่าให้ไปเลิกนะแต่ว่าให้ไปคุยกันหรือว่าอะไรอย่างนี้
คือไม่ใช่คือแบบไม่ใช่ในหัวก็แบบเจียวเพื่อนกูมึงทำเหี้ยอะไรวะ
เออเข้าใจ
กูยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ฮะคือคือคือยังไงผมไม่เข้าใจสถานการณ์แล้วตอนเนี้ย
เออ
คือ
เออเออเก่งนะสมแล้วที่เป็นนักแสดง
อะไร
อุ้ย
ใช่ใช่พี่ฟอร์โทรหาผม
ใช่แต่ครั้งนั้นบอกอะไรไม่เนียนใช่ไหมครั้งนี้เนียนไหม
เฮ้ยอันนี้
อันนี้เนียนมาก
อันนี้เนียนมากเลยอ่ะแต่แค่
มันแบบ
อันนี้แค่แค่รู้สึกว่าในหัวคือแบบทำไมทำไมเจ๊ถึงมาบอกบอกบอกว่าหรือว่ากูมีประสบการณ์บอกเลิกเยอะวะ
ปกติจุงจะเป็นคนรู้ที่หลัง
อ่า
ที่หลังมา
ใช่แบบเอ้า
เรื่องมันเกิดมาแล้วจุงอ้าวจริงปะเนี่ย
เออ
ทำไมโย
ฝากผลงานครับฝากเยิมตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างวะ
โอ้ยงานเยอะงานเยอะ
เอาพี่เพิ่งจะไปคือเอาสกายครับผมและดาวฝากด้วยนะครับแล้วก็นี่
วาระซ่อนเร้นจะได้ดูเมื่อไหร่ลูกวาระซ่อนเร้น
วาระซ่อนเร้นเปิดกล้องพรุ่งนี้ครับผม
เออ
ใช่วาระซ่อนเร้นเปิดกล้องพรุ่งนี้ใช่
รอดูเลยรอดูเลย ขอบคุณลูกขอบคุณลูก
โจโจ thank you มาก
พักผ่อนนะพักผ่อนนะเจริญพรญาติโยมสวัสดีครับลูกนะสุขกายสบายใจลูก
โจ๊ก
ครับ
จุงตลกมากเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง MoreMent ช่องที่มีโมเมนต์ดีๆให้คุณทุกวัน